ธรรมบรรยายชุดจิตภาวนาตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ครั้งที่ ยี่สิบสอง สฬายตนวิภังคสูตร ห้า ธัมมานุปัสสนา โดยสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฑฒโน ทรงแสดงณตึกสวธรรมนิเวศวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงแสดงเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระพุทธศาสนา แปลว่า ศาสนา ของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และผลที่ได้ จากการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เหล่านี้ รวมเข้าในคำว่าศาสนาของพระพุทธเจ้า หรือพุทธศาสนาทั้งหมด และ พระพุทธศาสนาดังกล่าวนี้ ที่เป็นคำสอน เมื่อกล่าวอย่างสรุป คือโดยย่อ ก็เป็นคำสอนที่สอนให้ ละบาปอกุศล คือความชั่วทั้งหมด ให้ประกอบกุศล คือความดีทั้งหมด และให้ชำระจิตใจของตน ให้บริสุทธิ์ผ่องใส นี้เป็นพุทธศาสนา คือเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ให้ปฏิบัติโดยย่อ และการปฏิบัตินั้น ก็เป็นการปฏิบัติตามคำสอนนี้ แม้การปฏิบัติก็เป็นพุทธศาสนา ผลที่ได้จากคำสอนนี้ ก็เป็นพุทธศาสนา และคำสอนดังกล่าวมานี้ การปฏิบัติดังกล่าวมานี้ พร้อมทั้งผลของการปฏิบัติ เมื่อแสดงอีกชื่อหนึ่ง ก็ได้แก่ ศีลสมาธิปัญญา ศีลนั่น คือความประพฤติ ปกติเรียบร้อยดีงาม ทางกายทางวาจาทางใจ ตามพระวินัย ซึ่งเป็นพระบัญญัติของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ศีลจึงต้องมีวินัย และเมื่อปฏิบัติตามวินัย ก็ชื่อว่ามีศีล สมาธินั้น ได้แก่ความที่ ทำจิตให้สงบ ตั้งมั่น อยู่ในอารมณ์ อันเป็นที่ตั้งของความสงบทั้งหลาย หรือเป็นที่ตั้งของกุศลธรรม คือธรรมะที่ดีที่ชอบทั้งหลาย สมาธินี้ เป็นความสำคัญ สมาธินี้ เป็นความสำคัญ เพราะว่า จิตใจนี้ ถ้าไม่มีสมาธิ ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ และไม่สามารถจะ เกิดปัญญาได้ ต่อเมื่อจิตมีสมาธิ จึงจะทำให้เกิดการปฏิบัติทางกายวาจาใจได้ และทำให้เกิดปัญญาได้ เพราะสมาธินี้ เมื่อกล่าวอย่างย่อที่สุด ก็คือความตั้งใจ จะทำอะไร พูดอะไร คิดอะไร ก็ต้องมีความตั้งใจ คือตั้งใจที่จะทำ ตั้งใจที่จะพูดตั้งใจที่จะคิด จึงเกิดการทำการพูดการคิดขึ้นได้ และจะรู้อะไรที่เป็นปัญญา ก็ต้องมีความตั้งใจ คือตั้งใจที่จะรู้ ดังเช่น การมาฟัง ธรรมะ ซึ่งเป็นการอบรมกรรมฐาน ผู้ฟังก็ต้องตั้งใจฟังธรรมก็ต้องตั้งใจฟัง คือตั้งใจฟังคำพูดที่พูดออกมานี้ จึงจะสามารถได้ยินคำพูดนี้ทุกคำ และเมื่อได้ยิน คำพูดทุกคำ จึงจะมีความเข้าใจ ในเรื่องที่พูด ความเข้าใจในเรื่องที่พูดนี่แหละเป็นตัวปัญญาอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่า ขาดสมาธิในการฟัง คือไม่มีความตั้งใจฟัง ไม่มีการรวมใจ เพื่อจะฟัง ก็ไม่สามารถจะได้ยินคำพูดนี้ทุกคำได้ และจะไม่เข้าใจ จึงไม่ได้ปัญญาในการฟัง เพราะฉะนั้นสมาธินี้หนึ่งสิ่งสำคัญมากคือความตั้งใจทุกคนย่อมมีสมาธิคือความตั้งใจ ที่เป็นพื้นฐานอยู่ด้วยกันทุกคนน้อยหรือมากแต่ว่าโดยปกติแล้ว จิตใจนี้ มักจะดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่าย ไปในอารมณ์ทั้งหลาย ปรากฏเป็นความชอบบ้างหรือเป็นความรักบ้าง เป็นความชังหรือความเกลียดชังบ้าง ถ้า ไม่เช่นนั้น จิตนี้ก็มักจะ ง่วงเหงาหานอน ซึมเศร้า ไม่โปร่งไม่แจ่มใส หรือถ้าไม่เช่นนั้นจิตนี้ก็มักจะเคลือบแคลงสงสัยโน่นสงสัยนี่ ไม่ได้ความตั้งใจที่แน่นอน เหล่านี้ เรียกว่าเป็นนิวรณ์ เพื่อเป็นเครื่องกั้นจิตไว้ไม่ให้สามารถได้สมาธิ ไม่ให้สามารถได้ปัญญา จิต ที่มีความตั้งใจอยู่ด้วยกัน อันเป็นพื้นฐานอยู่ด้วยกันทุกคนนี้ จึงไม่เป็นความตั้งใจมั่น คือไม่ตั้งอยู่มั่นคง ตั้งอยู่ได้ ประเดี๋ยวประดาว แล้วก็ฟุ้งซ่าน เกิด กวัดแกว่ง หรือว่าง่วงเหงาหานอน หรือว่าเครือบแคลงสงสัยต่างๆฉะนั้น คนเราจึงได้ ทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรผิดผิดพลาดพลาด และจึงไม่ได้ปัญญา ที่เป็นตัวความรู้จริง ในสิ่งทั้งหลาย แม้ว่าที่สมควรจะรู้ จึงมีความจำเป็น ที่จะต้องฝึกจิตใจนี้ให้ได้สมาธิให้มากขึ้น ด้วยการปฏิบัติ ในกรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงสั่งสอนไว้ ดังเช่นที่ ได้ตรัสสอน ให้ตั้งสติ คือความนึกความระลึก ได้ พร้อมทั้งความรู้ตัว อยู่ในที่ตั้งของสติ สี่ประการ คือกาย เวทนา จิต และธรรมดังที่ได้ มีการสวด และมีการอธิบายมาโดยลำดับ กายก็คือกายอันนี้ ซึ่งประกอบด้วย ส่วนทั้งหลายของร่างกายนี้เป็นอันมาก เป็นต้นว่า ลมหายใจเข้าลมหายใจออก การหายใจเข้าการหายใจออก ซึ่งเป็นตัวชีวิต ของทุกๆคน เพราะฉะนั้นจึงได้ตรัสสอนให้ กำหนดที่ ลมหายใจเข้าออก คือตั้งสติ ความระลึก รู้อยู่ ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้าก็ให้รู้ว่าเราหายใจเข้าหายใจออกก็เราให้รู้ว่าหายใจออก และพระอาจารย์ ก็ได้สอนไว้ง่ายๆให้กำหนด คำว่าพุทโธ เช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธให้จิตรวมอยู่ ที่ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธ ไม่ให้ไปข้างไหน ถ้าเผลอสติ ใจออกไป ก็นำกลับเข้ามา ตั้งมั่นไว้ ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกใหม่ อย่างนี้ ก็เป็นข้อหนึ่งหรือวิธีหนึ่ง สำหรับฝึกจิตให้เป็นสมาธิ และเมื่อตั้งใจฝึกไปดังนี้ จะทำให้จิตรวม ดีขึ้น มั่นคงขึ้น ก็ นำจิตที่ ตั้งมั่นดีขึ้นนี้ไปทำงาน งานที่ทำนั้น ก็มีต่างๆสุดแต่ใครจะทำงานอะไร ก็ใช้จิตที่ตั้งมั่นดีนี้ทำงานอันนั้น แม้ว่า ต้องการจะเรียนรู้อะไร ก็ใช้จิตที่ตั้งมั่นดีนี้ ในการเรียนรู้ เช่นในการอ่านหนังสือ ในการฟัง ในการฝึกหัด ปฏิบัติต่างๆให้จิตรวมอยู่ ตั้งมั่นอยู่ ในการเรียน ในการฝึกหัดปฏิบัตินั้นๆก็จะช่วยทำให้ความจำก็ดีขึ้นจะทำให้ความรู้ความเข้าใจ ก็เร็วขึ้น ง่ายขึ้น จึงเป็นเครื่องเจริญปัญญา และ ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ก็เป็นตัวปัญญา ที่พระพุทธเจ้าประสงค์ คือให้รู้จักการกระทำ ทางกายทางวาจาทางใจของตน อันหมายรวมทั้งการพูดด้วย ในการคิดนึกต่างๆด้วย ให้ มีปัญญาที่จะตรวจสอบอยู่เสมอ ว่า ผิดชอบชั่วดีอย่างไร ให้คุณให้โทษอย่างไร ถ้าเป็นการพูด การทำการคิด ที่ไม่ดี ก็ให้รู้จักว่าไม่ดีอย่างไร และที่ดี ก็ให้รู้จักว่าดีอย่างไร เรียกว่า ให้รู้จักเหตุรู้จักผลนั่นเอง นี่เป็นหน้าที่ของปัญญา คือความรู้จักเหตุรู้จักผล และ ความรู้จักเหตุรู้จักผลนี้ ก็เป็นเหตุผลตามสามัญสำนึก นี่แหละ เป็นเหตุเป็นผล ตามที่ ศึกษาเล่าเรียนมาได้ยินได้ฟังมา นี่แหละ เป็นเหตุผลที่ ได้ประสบพบผ่านมา จากการกระทำของตน จากการพูดของตน จากการคิดของตนนี่แหละ ให้รู้จักว่า อันนี้ดี คือดีอย่างนี้อย่างนี้ อันนั้นไม่ดี คือไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้น แม้ว่า จะรู้ไปตามศรัทธาคือความเชื่อ ตามศาสนาที่นับถือก่อนก็ได้ จะเป็นความรู้ไปตามที่ศึกษาเล่าเรียนมา จากศิลปะวิทยาการนั้นก็ได้ หรือว่าจะเป็นความรู้ที่เกิดจากการที่ตนได้สังเกตสังกามาด้วยตนเองก็ได้ เมื่อรวมความเข้าแล้ว ก็เป็นสามคือเป็นปัญญาคือความรู้ ที่ได้จาก การสดับฟัง การอ่าน ต่างๆอย่างหนึ่งเป็นความรู้ที่ได้จาก ความคิดนึกพิจารณาไตร่ตรอง อย่างหนึ่ง เป็นความรู้ที่ได้จาก การปฏิบัติอบรมต่างๆประการหนึ่ง ก็พิจารณากำหนด ให้รู้จัก เหตุผล ของ สิ่งที่ได้สดับรับฟังมา หรือสิ่งที่ได้อ่าน ให้รู้จักความคิดของตัวเอง ความคิดอ่านของตัวเอง ก็เป็นอย่างไร ให้รู้จัก การฝึกหัดปฏิบัติอบรมของตัวเองว่าเป็นอย่างไร แล้วจะได้ ตัวปัญญาที่เป็นความรู้นี้ ที่มีลักษณะ เป็นความรู้ ในด้านเจริญ เป็นความรู้ในด้านเสื่อม เป็นความรู้ในด้านที่จะปฏิบัตินำตนให้พ้นจากด้านเสื่อม ไปสู่ด้านเจริญ ดังนี้แหละจึงเป็นตัวปัญญา คือรู้จักทางเสื่อม รู้จักทางเจริญ รู้จักปฏิบัติตนให้พ้นจากทางเสื่อมไปสู่ ทางเจริญ อย่างแท้จริง จึงรวมลงที่สัจจะคือตัวความจริง ให้รู้ความจริงในด้านเสื่อมด้านเจริญ และในด้านที่จะปฏิบัติอย่างไร จึงจะพาตนให้พ้นเสื่อมไปสู่เจริญได้ นี่เป็นตัวปัญญาที่แท้จริงซึ่งปัญญาดังที่กล่าวมานี้ทั้งหมดนั้น ย่อมได้จากสมาธินี่เอง คือความที่มีจิต ตั้งมั่น คือมีความตั้งความตั้งใจมั่น จะเป็นสมาธินี้ แล้วทุกคนจะได้ปัญญา ขึ้นมาโดยลำดับที่เกิดจากการอ่าน การสดับรับฟังบ้าง เกิดจากการคิดค้นพินิจพิจารณาบ้าง เกิดจากการปฏิบัติฝึกอบรมบ้าง ปรากฏเป็นตัวความรู้ฉลาด รู้จักเสื่อมรู้จักเจริญรู้จัก การปฏิบัติที่จะให้พ้นเสื่อมไปสู่ความเจริญต่างๆปัญญาดังกล่าวนี้ ย่อมใช้ได้ทั้งในทางคดีโลก และในทางคดีธรรม สามารถที่จะนำตน ให้ดำรงอยู่ด้วยดีในโลก และให้เจริญในธรรมะปฏิบัติของพระพุทธเจ้า ให้เต็มที่ สำหรับ ในทางคดีธรรม ที่เป็น ทางธรรมปฏิบัติ ในพุทธศาสนานั้น ต้องการที่จะให้ ละชั่ว คืออกุศลธรรมทั้งหลาย ต้องการที่จะให้ทำดี คือประกอบกุศลธรรมทั้งหลาย ตั้งใจที่จะให้ชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส อันนี้แหละเป็นบทสรุปที่สุด ฉะนั้นเมื่อ ได้ปฏิบัติมาตามหลักดังกล่าวนี้คือปฏิบัติมาในหลักศีล คือทำตนให้เป็นผู้ที่มีศีล มีความพฤติดี มีวินัยและฝึกตนให้มีสมาธิ ให้มีความตั้งใจมั่นดีคือมีความตั้งใจที่เป็นพื้นนั่นแหละแต่ให้มั่นคงและให้มีปัญญาดังที่กล่าวมา ก็ชื่อว่าไม่ปฏิบัติในพุทธศาสนาจะรู้จักพุทธศาสนาหรือไม่รู้จักก็ตามจะนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือไม่นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ตามเมื่อตนปฏิบัติให้ถูกต้องดังนี้ตามหลักของศีล หลักของสมาธิหลักของปัญญาดังกล่าวมานี้ ก็ชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติละชั่วปฏิบัติ ทำดี และปฏิบัติชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส อันเป็นพุทธศาสนาชื่อว่าเป็นการปฏิบัติพุทธศาสนา โดยแท้จริง เพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนานี้ จึงกล่าวได้ว่า เป็นศาสนาสากล พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน แก่ชาวโลกทั้งสิ้นไม่จำกัด ว่าชายหญิง เด็กผู้ใหญ่ ชาตินั้นชาตินี้ หรือศาสนานั้นศาสนานี้ทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติ ให้ได้รับผลดีด้วยกันทั้งนั้น ต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังโสด และตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป